สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Channel ตามสันดานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกว่า เงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย มันใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มันพอไหมร้อยหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะรู้เหมือนกัน ไปดูกันครับ นี่คือแบบ จะกินแบบประหยัดสุดเลยนะ ขอเดินข้ามถนนก่อนนะครับ ครับ อยู่ร้านแซนด์วิชนะ แซนด์วิชไส้แตก ครับก็ได้แซนด์วิชมาหนึ่งกล่องนะครับสามสิบห้าบาท อันนี้ก็เป็นตังทอนเหลือหกสิบห้าบาทนะครับ จากงบร้อยหนึ่ง ผมก็เลยมาคิดว่าคนที่เขาค่าแรงขั้นขั้นต่ำอ่ะสามร้อยอ่ะเขาอยู่กันยังไง คือไหนจะค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ ค่าอื่นๆอีกอ่ะ นี่ขนาดเรายังแบบโอ้โห เงินเดือนก็นะ แล้วคนที่มีห้องเช่าอย่างเงี้ยเขาเช่าห้องอยู่อย่างเงี้ย ผมนี่ตกใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเที่ยงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบแอบ มาเข้าน้ำ ตอนนี้ผมเหลือตังค์อยู่ จากที่ไปตลาดเมื่อกี้นี้ไปซื้อแซนด์วิชนะครับ ผมเหลือตังค์อยู่หกสิบห้าบาทนะตอนนี้ หกสิบห้าบาท นี่ยังไม่รวมค่าน้ำมันค่าอะไรที่เดินทางมาจากบ้านอีกโอ้โหคนจะใช้ โอ้ยตาย เขาจะใช้กันยังไงเนี่ยขนาดผมยัง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกช่วงเที่ยงอ๋อตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เป็นเวลาพักแล้ว นี่ผมกำลังไป หาข้าวกินนะครับกำลังเดินไปตลาดที่เดิม นี่ครับสุกี้ห้าสิบบาทนะครับผมตอนนี้งบผมก็เหลือ เท่าไหร่ สิบห้าบาท กินข้าวเสร็จก็ต้องกินน้ำอีก แล้วมันพอที่ไหนอ่ะ ยังวะนี่ ผมเข้าเซเว่นนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้มานะครับสิบห้าบาท ตอนนี้แม่งพอดีร้อยหนึ่งแล้วอะ แล้วยังไงอะ แล้วตอนนี้ นะครับทุกคนผมมีทางเลือกอยู่สองทางเลือกคือ หนึ่งคือตอนเย็นเนี่ยไม่ต้องกินข้าว สอง หามาม่ากินนะครับ ผมถึงจะอยู่รอดวันนี้ภายในหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอ่อก็สรุปนะครับ เหมือนผมจะ โอ้ร้อยหนึ่งอ่ะเหมือนผมจะต้องขาดสารอาหารตายยังไงไม่รู้ <laughs> ต้องเมเนจเงินอย่างดีอ่ะเออคือในมื้อหนึ่งเนี่ยต้องมีมาม่าแน่นอนอ่ะยังไงก็ต้องมีอ่ะ ต้องมีอ่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยไม่ได้อ่ะร้อยหนึ่งคือผมไม่ได้กินมาม่าไงเนี่ยแต่ถ้าเมเนจเงินดีอ่ะกินได้เป็นมื้อสุดท้ายแต่ทำอย่างเงี้ยตลอดไปผมตายแน่ๆยังไงก็ตายสู้ผอมแน่นอนนะครับ งั้นเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเอาเป็นว่า challenge เนี้ยผม ไม่สู้ครับแต่คนอื่นที่เขาทำอ่ะคือเก่งมากผมว่านะ เออก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ หิวข้าว